นะฮะมันขึ้นไปอันดับ 2 เลยเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปอันดับ 2 ของ Netflix เลย ก็คือละครเรื่องให้รักพิพากษาที่คุณเบลล่ารานีเล่นนั่นแหละ หนังตะลุง Hot News ปกติผมไม่ใช่คนที่ชอบดูละครเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าบังเอิญมีคนแนะนำละครเรื่องหนึ่งมาแล้วเขาก็บอกว่าเรื่องนี้สนุกดีผมก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับแล้วก็มาเห็นว่ามันอยู่บน Netflix นะฮะมันขึ้นไปอันดับ 2 เลยเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปอันดับ 2 ของ Netflix เลยก็คือละครเรื่องให้รักพิพากษาที่คุณเบลล่ารานีเล่นนั่นแหละครับ ดูไปตอนแรกนะฮะล่าสุดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดผมดูผลงานล่าสุดของคุณเบลล่าเนี่ยจะเป็น บุพเพสันนิวาสนะช่วงนั้นแบบบุพเพสันนิวาส fever มาก ผมก็ดูกับเขานะฮะดูแล้วก็สนุกดีนะฮะรู้สึกว่าคุณเบลล่าเนี่ยเล่นได้ดูน่ารักกุ๊กกิ๊กดีพอมาครั้งนี้ครับมาดูให้รักพิพากษานะฮะแล้วก็เห็นความน่ารักของคุณเบลล่าเขาครับรู้สึกเลยว่าเรื่องนี้น่าติดตามนะฮะพร้อมกับพระเอกผมจำชื่อพระเอกไม่ได้นะฮะตัวละครชื่อว่าคิวดูแล้วผมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้ มันเป็นการอัปเกรดละครไทยให้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะช่อง 3 ทำออกมาดีมากเลยนะครับปกติแล้วช่อง 3จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำละครแบบใหม่ขึ้นมานะฮะจากที่ศึกษามาล่าสุดเนาะช่อง 3 ครับมีการปรับเปลี่ยนละครให้มีความเป็นสากลมากขึ้นครับอย่างละครเรื่องให้รักพิพากษาเรื่องนี้นะฮะเป็นละครที่ทำออกมาให้มีความเป็นสากลมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาที่ใช้ในละครเรื่องนี้ครับหรือว่าจะเป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะฮะวัฒนธรรมธรรมเนียมให้มีความเป็นสากลครับแล้วก็มีการสอดแทรกความเป็นไทยอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันวัฒนธรรมความเป็นไทยยังมีอยู่นะฮะแต่ว่ามีการสอดแทรกความเป็นสากลเข้าไปเพื่อที่จะให้ละครเนี่ย worldwide มากขึ้นเพราะว่าเขาทำลงใน Netflix Thailand นะฮะหมายความว่าละครไทยเนี่ยอาจจะมีการนำไปฉายใน Netflix ทั่วโลกได้รับดูด้วยเหมือนกันนะถ้าใส่ซับไตเติลดีๆใส่อะไรดีๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าละครเรื่องนี้น่าติดตามมากๆแล้วก็เหมาะกับการไปฉายให้กับชาวต่างชาติได้ดูด้วยเหมือนกันนะละครเรื่องนี้ทำออกมาเป็นสไตล์คล้ายๆกับสไตล์ของเกาหลีเหมือนกันนะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของบทพูดภาษาที่ใช้ในละครแล้วก็มีเรื่องของเครื่องแต่งกายวัฒนธรรมธรรมเนียมนะฮะแล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยที่ผมว่าน่าจะเป็นการอัปเกรดละครไทยเลยก็คือเรื่องของงานภาพครับงานภาพเนี่ยผมว่าเทียบเท่ากับซีรีส์เกาหลีหรือซีรีส์ดังๆหลายๆเรื่องได้เลยสำหรับละครเรื่องนี้นะฮะแนะนำครับถ้าใคร นึกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรดูไม่มีละครอะไรดูละครไม่น่าสนใจแนะนำครับลองดูเรื่องนี้ดูนะให้รักพิพากษานะครับรู้สึกว่าจะฉายแบบ on air สดๆเนี่ยคือวันพุธพฤหัสนะฮะช่วงละครหลังข่าวนั่นแหละของช่อง3นะฮะแต่ว่าเขาจะมา rerun ลงให้ใน Netflix Thailand เหมือนกันนะฮะรอคอยดูตอนนี้มีมา9ตอนแล้วนะฮะผมก็ดูคืนเดียวผมดูจบมาแล้ว9ตอนนะฮะรอตอนต่อไปอยู่คืนนี้ก็คงจะต้องไปหาซีรีส์เรื่องอื่นดูต่อก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่ดูอะไรก่อนนอนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนนอนไม่หลับครับ ต้องมีหาหนังดูหาละครดูหาซีรีส์ดูหาการ์ตูนดูก่อนนอนทุกคืนครับไม่งั้นนอนไม่หลับนะฮะรู้สึกมันกระวนกระวายรู้สึกว่าเราทำภารกิจต่อวันเนี่ยไม่ครบครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้นอนเช้าจริงๆนะเพราะว่ามัวแต่ดูละครนี่แหละครับไม่จำเป็นอย่าดูนะฮะถ้าใครไม่มีเวลาว่างใครรู้สึกว่า เราต้องทำงานอย่างเร่งรีบเนี่ยแนะนำว่าให้รอไปก่อนแต่ว่าถ้ามีเวลาว่างพร้อมที่จะดูแบบเต็มอิ่มแล้วเราก็แนะนำครับดูแล้วสนุกเหมือนกันฮะงานภาพดีมากงานการแสดงของคุณเบลล่าดีมากน่ารักมากๆเลยนะครับรู้สึกว่าหลงรักผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ ว้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel